สุดยอดข้อดีของมื้อก่อนออกกำลังกายเพื่อฟิตหุ่นนะครับ หลักๆเลยนะครับก็คือมื้อนี้ถือเป็นมื้อสำคัญมากๆนะครับที่ตอนที่ผมฟิตหุ่นกับโค้ชผมก็ย้ำมากๆเช่นเดียวกันนะครับว่าต้องมีเพราะมันให้สิ่งดีๆเหล่านี้ครับนั่นก็คือ 1จะเป็นในเรื่องของการเรียกแรงเรียกพลังในการฟิตหุ่นนั่นเองครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่กินเราจะเอาแรงมาจากไหนล่ะจริงไหม <laughs> เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องกินครับแล้วก็องค์ประกอบหลักก็ควรเป็นคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนนั่นแหละเพราะคาร์โบไฮเดรตนั้นเป็นสารอาหารเดียวเท่านั้นที่ให้ร่างกายเราได้มีพลังงานนะครับและโปรตีนเนี่ยก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยมีความอึดมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเวลาเราฟิตหุ่นเนี่ยทั้ง weight training ทั้ง cardio เราจะทำได้ดีมากๆตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่แรงไม่ตกเลยแหละนะครับกับข้อ2เลยครับก็คือเราจะกันไว้ไม่ให้ร่างกายเกิดหิวหรือโหยหรือตะบะแตกในมื้อหลังออกกำลังกายนั่นเองครับเพราะถ้าเกิดว่าบางคนมื้อก่อนออกกำลังกายเนี่ยเขาไม่กินนะเขาก็จะแบบโอ้โหพอฟิตไปใช้แรงเยอะมันก็จะมีอาการโหวงแล้วก็แบบมันจะหิวมากหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วเขาก็จะ ตะบะแตกไปเลยซึ่งมันก็จบครับทำให้เราหลุดโปรแกรมไปอีกกับข้อ3เลยครับซึ่งสำคัญมากๆก็คือเรากินเพื่อบำรุงรักษากล้ามเนื้อด้วยครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่กินเอ้าร่างกายไปเอาพลังงานมาจากไหนอะถ้าไม่มีเขาก็ไปดึงจากไขมันเหรออุ้ยไม่พอหรอกครับฟิตหุ่นออกกำลังกายหนักขนาดนี้เขาไปดึงพลังงานจากกล้ามเนื้อมาด้วยซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นกล้ามเนื้อก็จะเสียไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่เอานะเราจึงจำเป็นที่จะต้องทานมื้อนี้เพื่อดูแลทั้ง3ข้อดีนี้ไว้ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้และลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ